อีหล่าบ่เว้าหลายยายห่างเด้อจ้า อีหล่าขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้า มาเด้อจ้าท่านผู้ชม มากินนำอีหล่าเด้อจ้า กินเห็ดปวกถาดบักใหญ่ คนกินบ่เบิดเด้อจ้า เป็นยังไงจ้ะ จ้า แต่บ่มีผักจ้ะ ฮ้อนฮ้าน ฮ้อนฮ้านจ้ะ จ้ะ เริ่มจากตรงนี้เลยจ้ะ หน่อไม้จ้ะ แมงวัน โอ้ย มีตอนพริกมานำจ้ะ เฮ้ย แจ่วบักใหญ่ แจ่วจ้ะ แจ่วทอด ท่านผู้ชมจ๋า มื้อนี้อิหล่าสไมล์น้อยได้แกงเห็ดปลวก อาหารป่าบ้านเฮา มาฝากมาต้อน อิหล่าสไมล์อิ่มแล้วจ้ะ อิหล่าสไมล์ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณจ้าที่เข้ามาเบิ่งอีหล่า ฝากติดตามอิหล่าสไมล์หน่อยเด้อจ้ะ บ๊ายบาย